สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนทำระเบิดมรณะกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมี Redstone Torch Dispenser Lever และ Redstone นะครับ ก่อนอื่นนำ Dispenser วางข้างบนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ Redstone ทำตามผมเลยนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วก็กดย่อหนึ่งครั้ง ก็วางข้างบนไปนะครับ แล้วก็ขุดบล็อก 3 บล็อก นี่นะครับ ออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่ มันสามารถใส่ไอ้นี่เข้าไปได้กับ TNT นะครับ แต่ถ้าใส่ TNT ไปมันจะเป็นระเบิดเลย ระเบิดมรณะเลยนะครับ ถ้าใส่เจ้านี่ไปมันก็จะเป็นพลุแบบนี้นะครับ แต่ผมจะทดลองให้ดู ก็เปิด นี่ครับ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ให้มันหมดก่อน แต่ถ้าเราใส่ TNT เข้าไป ก็จะเกิดการปะทุไฟขึ้นมาจนเป็นระเบิดมรณะ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ พอใส่ TNT ครบแล้วเราก็สามารถเปิดเครื่องได้ ดูนะครับ What the hell นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห ระเบิดไม่เหลือแหล่
เครื่องที่มาผ้า
ตอนนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของผมได้นะครับ บ๊ายบาย ขอจบเพียงเท่านี้